สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล ฅนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมยืนอยู่ที่ อำเภอดงหลวงจังหวัดเลยนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดเลย พาทุกคนมาดู รถเกี่ยวข้าวคอรวงคูยันมาครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น รถที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปีนี้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมทำ YouTube มาก็ปีนี้แหละที่เขาบอกว่าเป็นการชาวนาหารถเกี่ยวยากมากมากเลยแหละนะบางคนนี่ก็หาซื้อรถเล็กๆไว้ไถนาตัวเองไว้เกี่ยวข้าวตัวเองแต่ว่าคันนี้ไว้เกี่ยวข้าวตัวเองก็ได้ แล้วก็รับจ้างก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่นะประมาณ2 ตันครึ่งครับผมว่าประมาณ2 ตันอ่ะน้ำหนักประมาณ2 ตันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับคนไป ทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครับกับพรรธน์พล ฅนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุย ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวก็กำลังฮอตอยู่นะครับเป็นรถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าจะผ่านหน้าฤดูเก็บเกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปีนี้ แต่ว่าปีหน้ายังมีหรือว่าปีต่อๆไปยังมีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู เจ้ายันมานะครับตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น OKM 5 นะ OKM 5 หรือว่า M5 นี่แหละ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่ารุ่น กี่แถวละ1 2 3 4 1 2 3 4 5อย่างนี้เขาเรียก4 5แถวหรือ4แถว5แถวเนี่ยมันมีไฟใช่ไหมเพราะคำว่า M5 นั่นก็น่าจะเป็นย่อมาจากไอตัว5แถวนะครับ เป็นตัว5แถว ความกว้างของนี่เท่าไหร่ ความกว้างของใบมีดเท่าไหร่ ฮะ1.80 เมตรคือกว้างเท่ากับแท็กเลยใช่ไหม ก็คือเวลาแท็กวิ่งนี่ไม่เหยียบต้นข้าวเลยใช่ไหม นี่ โอ้โหเท่ากับหน้าแท็กเลยนะครับ ความกว้างของใบมีดตัดนะครับ ก็เป็นระบบเกี่ยวข้าวคอรวงนะครับ นี่คือระบบของเขาเป็นยันมานะครับ ดูสายพงสายพานใช้งานได้ปกตินะปีนี้ก็เก็บเกี่ยวมาแล้ว นะเก็บเกี่ยวมาแล้ว นี่ก็เปิดได้ครับโอ้ใหญ่ น้ำหนักประมาณ2 ตันกว่านะครับทุกคน แต่ว่า ไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับฝานี้ไม่มีน่าจะ ตกลงทะเลตอนระหว่างที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะผมคาดว่า <laughs> หรือไม่ก็ตอนที่ ขนส่ง มาที่นี่อาจจะลืมมัดหรืออะไรยังไงนะเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้ส่วนมากก็เขาจะแค่ติดไว้เฉยๆนะ ใหญ่มากเลยสูงกว่าผมอีกแล้วเนี่ย สูงกว่าผมอีกถ้าใครไม่เห็นตัวจริงนี่ผมว่ามันจะคล้ายๆกับไอ้เจ้า คล้ายๆกับ คูโบต้า DC 60อ่ะผมว่า DC 60ยังเล็กกว่านี้นะผมว่านะน่าจะเป็น70นั่นแหละ นี่อุ้มได้กี่เท่าไหร่ครับ อุ้มได้ถึง1 ตันนะครับทุกคน เครื่อง4 สูบกี่แรงนะ เอาเครื่อง3 สูบกี่แรงฮะ500 500นี่กี่แรง50หรือเปล่า
ประมาณ50
น่าจะประมาณ50แรงเนาะเครื่อง3 สูบประมาณ50แรงเพราะมัน R 500น่าจะตัวย่อมานะฮะตัวย่อน่าจะมาจาก R 50เรามาดู ภายในกันดีกว่า นี่เป็นตู้แอร์นะครับแต่ว่าแอร์ตอนนี้ใช้ไม่ได้ น่าจะสายพานน่าจะขาดนะครับ ดูพาไปดูข้างบนดีกว่า จับตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยโอ้โห นี่ โอ้โหปุ่มอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยฮะ เนี่ยแอร์น่าจะ ยังใช้การไม่ได้นะยังไม่ได้เช็คแอร์ไม่ได้เช็ค แต่มันมีสายพานเขาว่าถ้าของเดิมน่าจะเป็นบอกว่าสายพาน น่าขาดโอ้โหแล้วปุ่มอะไรนักหนาเราไม่รู้แหละ <laughs> ใครซื้อไปก็ต้องมาศึกษาดูก่อนนะครับ ใครซื้อไปต้องศึกษาดูก่อนว่ามันปุ่มอะไรอะไรเนาะ เดี๋ยวจะลองฟังเสียงเครื่องดู อยากลองฟังเสียงเครื่อง พี่ลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อย
ติดบนนอกแบบ
อ๋อ <laughs> แบตจะไม่นาน อันนี้กำลังเกี่ยวข้าวในฤดูกาลนี้ฤดูกาลอันนี้เลยนะฮะ อ๋อผมนึกว่าผมอะไร พอดีได้กลิ่นไหม้ของล้อแท็กนี่เป็นแท็กมาแท็กเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ เพราะว่าแท็กเดิมนั้นเผาไปแล้วนั่นแท็กเดิมเผาไปแล้วนะครับนี่เปลี่ยนแท็กใหม่เลย แต่เป็นแท็กมือสองนะครับ นั่นอีกตัวหนึ่งนั่น ถอดออกมาคู่กันนะฮะแท็กมือสอง เปลี่ยนแท็กใหม่แต่เป็นแท็กมือสอง เฉพาะแท็กนี่ก็น่าจะหมื่นกว่าแล้วผมว่า ใครสนใจนะครับทุกคน ติดต่อมาได้เลยโอ้โหระบบอะไรนักหนา โอ้โห มันเหมือนกับรถเกี่ยวใหญ่อะพูดง่ายๆนะ แต่ราคาไม่ถึงนะเดี๋ยวผมจะบอกราคาเดี๋ยวผมจะเปิดราคาเนี่ย โอ้ฟางยังไม่ได้ออกเลยฟาง อัด เดี๋ยวหนูเข้าไปกินข้าว ต้องเปิดไว้ฮะรถพวกนี้ต้องเปิดไว้เดี๋ยวลองสตาร์ทดู เดี๋ยวทดลองระบบกันเลยปุ๊บ มันติดหรือเปล่าเพราะว่าแบต พี่ก็กลัวแบตไม่ติด อ้าวติดนะฮะนี่ ติดเลยฮะ เดี๋ยวเราทดลองระบบเลย นี่ขึ้นลงขึ้นลงนี่ โอ้ยกได้สูงเนี่ยยกได้สูงเลยนะยกประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ เนี่ยจากพื้นเนี่ยประมาณ1 เมตรนะครับข้าวที่ว่าสูงๆนะข้าวที่ไม่ล้มนะครับประมาณ1 เมตรยกได้ ให้ลองขึ้นระบบ ตู้นวดระบบทำงานทำมันหน่อย นี่ตู้นวดนะครับนี่เห็นไหม นี่ทำงานปกตินะครับเนี่ย โอ้ ทำงานปกติเลย อันนี้เป็นตัวลำเลียงไอ้ตัวนี้ตัวลำเลียงข้าว เนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นตัวนวด ไอ้ตัว ดันปลายข้าวมานะครับ โอ้ใช้งานได้ปกตินะครับใครที่อยากจะซื้อไว้นะครับ เอาไว้รับจ้างก็ได้นะรับจ้างก็ได้ ราคานี้ผมว่าโอเคอยู่ครับแต่ว่า ใครที่ชื่นชอบยันมาเนี่ยสายยันมานะครับ สายลุยได้เลยนะครับทุกคน5 แถว1.80 เมตรนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาผมมาได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ บรรทุกได้1 ตันเลยนะครับบรรทุกได้1 ตันเลย นี่มาดูเครื่อง โอ้ ยังไงฮะโอเคครับทุกคน สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ